สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่ น่าสนใจในรอบวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีข่าวด่วนนะครับในเรื่องของดาร์วิน นูนเยสนะครับก็มีข่าวจากฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็น กระแสของฝั่งแมนยูนะครับที่ให้ความสนใจพร้อมๆกันนั่นแหละนะครับ มีรายงานจากเปโดรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลของโปรตุเกสเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลกันมานะครับว่าตอนนี้เอริก เทนฮากเนี่ยเป็นคนที่เข้าเจรจาหรือว่า มีการพูดคุยกับเฮอร์เกเบนเดสครับ ซึ่งเฮอร์เกเบนเดสเนี่ยเป็นเอเย่นของดาร์วิน นูนเยสนะครับมีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเลยเดินดีลเองนะครับ แล้วก็การพูดคุยกันเนี่ยมันเกิดขึ้นที่โปรตุเกสนะครับ ในขณะนี้ก็อาจจะมีคำตอบในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวชี้ขาดครับว่าสุดท้ายเนี่ย ดาร์วิน นูนเยสเนี่ยจะลงเอยที่ไหนนะครับ มีสโมสรแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่แหละซึ่งกระแสเนี่ยก็ตอนนี้ ค่อนข้างโอนเอียงไปที่ลิเวอร์พูลนะครับที่มีการอัปเดตมานะฮะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เปโดรนักข่าวคนนี้นะครับมีการวิเคราะห์กันออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของการรับแรงกดดันนะครับดาร์วิน นูนเยสเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่รับแรงกดดันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ข้อบกพร่องที่ เราได้เห็นกันอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือดาร์วิน นูนเยสเนี่ยเป็น เรื่องของนักเตะที่มีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยโอเคนะครับหากเขาเนี่ยโดนเกมจิตวิทยาเล่นงานเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยแกว่งเลยนี่คือจุดอ่อนของเจ้าตัวครับ โดยในช่วงซีซั่น 2020 จนถึง 21 เนี่ยเขายิงประตูได้น้อยนะครับโดยลงเล่นไปทั้งหมด 14 เกมแล้วก็จัดไป 14 ประตูนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเริ่มที่จะถูกแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งเป็นเพียงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆมากๆนะครับสิ่งที่เจ้าตัวทำเนี่ยก็คือปิดกั้นโซเชียลเกือบทั้งหมดนะครับลบคอมเมนต์ปิดกั้นทุกอย่างนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นถัดมาแล้วก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยแต่จุดสำคัญเนี่ยก็คือจุดที่ เจ้าตัวเนี่ย จากสถิตินะเปโดรเนี่ยบอกว่าดูเหมือนว่านักเตะรายเนี่ยจะรับแรงกดดันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็เราทราบกันดีเลยครับว่าการมาในอังกฤษเนี่ยมันมีแรงกดดันจากแฟนบอลด้วยนะครับมาด้วยราคาค่าตัวที่สูงมากๆไม่ว่าคุณจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูเนี่ย มีการจ่ายเงินไปสูงมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็แฟนบอลคาดหวังเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ สื่ออังกฤษเนี่ยเราทราบกันดีว่าคือแบบสื่ออังกฤษเนี่ยแสบมากๆนะครับนั่นคือจุดสำคัญ อ่ะนี่คือข้อมูลในเรื่องของดาร์วิน นูนเยส ทางฝั่งแมนยูนะครับที่มีการอัปเดตกันออกมาล่าสุดนะฮะ ในช่วงเช้ามืดนะครับวันที่10นี้นะฮะ